บ้านไหนมีกลิ่นท่อน้ำเจ้าเปลือกส้มนี่แหละ สามารถช่วยดับกลิ่นได้ ไปดูเคล็ดลับกันค่ะ หลังจากทานส้มกันเรียบร้อยแล้วนะ อย่าเพิ่งทิ้งเปลือกนะคะ เอาเปลือกส้มนี่แหละ มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาต้มในน้ำค่ะ เอาให้เดือดฝุดๆเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือดฝุดๆแล้วนะ เราก็ปิดไฟที่เตานะ แล้วก็ตักเปลือกส้มออกเลยค่ะ จะเห็นสีของน้ำได้เลยนะ ว่ามันเปลี่ยนแล้วจริงๆ เราก็เอาไปเทที่ท่อระบายน้ำค่ะ สามารถเทได้ทั้งตรงอ่างล้างหน้า แล้วก็ตรงชักโครกได้เหมือนกันนะคะ ก็จะสามารถดับกลิ่นของท่อน้ำได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับแม่บ้านดีๆ ที่อยากเอามาบอกต่อนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันนะ